วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวทะเลนะครับ ผมขึ้นเหนือไปนานมากกว่าจะได้ลงทีก็ขออนุญาตจัดเต็มๆไปเดินตลาดชมของทะเลแล้วก็ไปจัดซีฟู้ดริมทะเล จากนั้นเราก็จะไปอาบแดดกันครับ ไปดูฝรั่งนะครับว่าเยอะไหมที่ชายหาดชะอำนะครับ แล้วก็เราจะไปเดินตลาดสด ในตัวเพชรบุรีกันนะครับทุกคน วันนี้ครับผมขอมาเที่ยวตลาดดีกว่า ในช่วงวันที่คนไม่เยอะ ดูสิครับว่าของจะเยอะไหมโอ้โหของก็น้อยอยู่นะ ก็มีร้านประจำอยู่นะครับ อยู่ตรงมุมโน้นผมจะไปกินพวกกุ้ง พวกหอย พวกหมึก พวกอะไรด้วยนะครับโอ้ของน้อยมาก วนทางนี้ดีกว่า มาดูของสดๆริมทะเลในช่วงวันที่เป็นวันธรรมดา ไม่มีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับโอ้มีปลาเก๋าด้วย ปลาเก๋าเมีย เก๋า นะครับ อันนี้ตัวมันยังไม่ใหญ่ไง แต่ว่าก็เป็น เก๋าที่อร่อย นะครับ มีกุ้งด้วย มีหมึกด้วย มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะ ของกำลังมาส่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เดินดูของนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ไม่มีคนแย่ง ถ้าเกิดมีคนแย่งเราก็อาจจะประมาณว่า โอ้โหแบบ พลุกพล่านเลย เดี๋ยวไปดูตรงอื่นก่อน มีแมงดาทะเลด้วย มีหอยด้วย ปลากระพงนี่ตัวละ200มีผักสลัดด้วย มีของทะเลสดๆด้วย โอ้มีปูม้า ปูม้าที่ตัวใหญ่ๆเขามาขายเหรอ กุ้งก็ตัวใหญ่ครับทุกคนพี่น้อง โอ้โห ปูม้าเมื่อกี้ใหญ่มากเลยนะครับ น่ากินมาก โล400 450 350อะไรก็มีหมด ของไม่เยอะนะครับ แต่ว่าได้อยู่ โอ้หอยนางรม หอยนางรม อันนี้หอยนางรมนะครับ มีเครื่องยำด้วย หอยกะจี้ลี่ดอง ได้แล้วเราก็เจอร้านประจำ ร้านไหนวะ
เอาได้นะครับ
ขอเปลี่ยนร้านเหรอ ร้านที่ผมนั่งร้านนี้เปล่าวะเนี่ย
เอาอะไรดีคะ
เดี๋ยวดูกันนะครับ หอยเชลล์ย่างเนยสูตรเดิม อันนี้สดไหมเนี่ยวันนี้ สด
แต่พูดธรรมดา
สดจริงนะ เดี๋ยวผมเลือกหอยเชลล์ดีกว่า
พี่ร้านเนี้ยเต็มมา
<laughs> แล้วมีหอยด้วย หอยไอตัวหอยสังนะไอยหอยหวาน ปลากระพงตัวละ200มีแมงดาทะเลมีราคาบอกนะครับ ปิ้งย่างทำเป็นกับข้าวทำเป็นอาหารโลเท่าไหร่ กุ้งก็มี จะถามว่ามี lobster ไหมใครจะด่าเราบอกว่าเนี่ย อ๋อนี่ หมึกก็มีหอยแครงนี่ตัวใหญ่ดีแท้เนี่ย
25
ลวกเฉยๆหรือว่าลวกจิ้มเนี่ย
ลวก
ลวกนะ คัดไซส์ป่ะ
มีไซส์เดียวมีไซส์เดียว
โอเคใหญ่ดีเอาสัก1 โลจะกินหมดไหมขอชั่งสักโลได้ไหมแต่ว่าสั่งหลายอย่างอยู่นะ โลนี่หนักกระมังมาเนี่ย
ครึ่งโลโอ้ยโลหรือโลนึง
ใหญ่ไหมค้าก่อน
โลนึงค่ะ
กระมังนี่หนัก2 ขีดเนาะ
จ้า
จัดไป1 โล
ลวก
ลวก กึ่งสุกกึ่งดิบ อันนี้หอยเชลล์ รวมย่างเนยได้ยังครับ
300ค่ะ
จัดไป1 โล ไม่มีร้านนี้เชื่อได้ครับเชื่อบ่อยอยู่
กินนี้ใช่ไหมกินนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่กินนี่ครับ ค่อยๆเทย่างเล็งก่อน ไปดูสูตรการทำเคล็ดลับร้านนี้อร่อยมากเด็ดมาก มาที่นี่ก็ต้องกินหอยนางรมสดๆอีกสักตัวใหญ่ๆคำโตๆด้วย นี่ โล 2 ขีดนั่น
อ่ะ สองอย่างก่อนนะ
เดี๋ยวกำลังดูอย่างอื่นอยู่ครับเลงก่อนขออนุญาตเลงก่อน ปลากระพงนึ่งมะนาวตัวละ200ปลากระพงนึ่งมะนาวนี่
280 บาทครับ
เอา1 ตัว คิดเป็นตัวนะครับ ตัวนี้ถึงโลไหมครับเนี่ย
ตัวละ9 ขีด
เดี๋ยวเลือกปลา1 ตัวครับเดี๋ยวก็ไปทำกิน
350 เลือกได้ครับ
กำลังดูตาครับอันนี้ได้มาเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ได้มาเมื่อเช้านี่แหละมาตอน
ตาตัวไหนใสเขาบอกให้ดูตาใสๆจริงป่ะไม่รู้ ตาลูกแก้ว ตัวเนี้ยพี่ ช่างให้ดูดิว่า9 ขีดจริงไม่จริง
1 8 ขีด 9 ขีด
น่านโอ้ได้อยู่นะ
9 ขีดตัว
คัดไซส์อ่ะโอเคตามนั้นครับจะไปนั่งกินกันนะครับก็ริมทะเลเลยนะครับวันนี้เป็นนักท่องเที่ยว1 วัน เด้ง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  เดี๋ยวรออาหารก่อน อาหารก็น่าจะมี3อย่างนะครับ หลักๆแล้วน่าจะเป็นเมนูที่อดอยากมานาน มาร้านนี้ต้องสั่งหอยเชลล์ อบเนย แล้วก็จะมี หอยแครงตัวใหญ่ แล้วจะมีปลานึ่งมะนาวนะครับ ข้างหลังนี่เป็นจุดถ่ายภาพสวยๆของวัยรุ่นที่มาเที่ยว ตลาดชะอำ นะมันจะมีวิวเนี่ยวิวของเรือประมงอยู่ข้างๆทุกคนดู อันนี้คือเขาจะไปดักปูคืนนี้ วันนี้ของมาเยอะพรุ่งนี้เขาจะกลับมาในช่วงเวลากลางคืนนะพรุ่งนี้เช้าเงี้ยเดี๋ยวของตุมเลยนะครับ นะครับว่าเดี๋ยวจะพาผมเข้าครัวไปดูบรรยากาศการทำอาหารนิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ยเรือเริ่มออกไป ประมงและเริ่มออกไปหาปูพวกนี้ครับเพียบเลย จริงๆปูม้าตัวใหญ่มากน่ากินมากแต่ครั้นี้ฟันลุงไม่ค่อยดี ลุงกลัวฟันลุง เคี้ยวๆไปแล้ว ก้างปูม้าแทงเหงือกลุงก็เลยยังไม่กินปูม้าเดี๋ยวลุงจะไปหาเอง เดี๋ยวปลากระพงเนี่ยผมมีทริปไปดำน้ำยิงปลากระพงกับเพื่อนๆอยู่นะครับเพราะว่าเรานัดกันมาหลายหลายครั้งแล้วกับเพื่อนๆที่เมืองกาญช่วงเวลาที่น้ำในเมืองกาญไม่ใสนะครับน้ำเขื่อนเนี่ยขุ่นๆเราก็จะมายิงปลาในทะเลช่วงนี้ปลาในทะเลก็ยังไม่ค่อยมีตัวนะครับจะมีช่วงที่ปลามันออกมาตามแนว ชายฝั่งไปแนวตอที่เขาเลี้ยงหอยเงี้ยมันน่าจะ เยอะเงี้ยนะครับเดี๋ยวไปออกทริปดำน้ำยิงปลากระพงให้ดูสักทีนะครับเพื่อจะได้ปลากระพงตัวใหญ่มาโชว์เพื่อนๆอย่างเงี้ยนะครับทุกคน โคตรหอย มาดูโคตรหอยแครงที่ชะอำครับทะเลฝั่งอ่าวไทยประเทศไทยนะครับ เปิดให้ดูก่อนอันนี้คือผมบอกว่าเอาแบบพอกุ้มกิ่มโอ้เลือดนี่คือสุกแล้วนะครับเราซดให้ดูก่อน เว้ยอร่อยวะ โอ้ยทุกคนน้ำลายจะไหลดูนะทุกคน กินไม่จิ้มน้ำจิ้มจะได้ feel อีก feel หนึ่ง กินให้หายอดอยากก่อน อยู่ป่าอยู่คำไม่ค่อยมีหอยแครงที่แบบสดไงนานๆกลับมาทีก็จะมีแบบหอยแครงสดๆแบบนี้ครับนะทุกคน กินน้ำจิ้มซีฟู้ดมั่ง นะยั่วๆครับยั่วๆนี่อย่าไปเล่นน้ำทะเลด้วยนะวันนี้บอกก่อน ใครอยากดูคลิปเต็มๆห้องอันนี้ทัวร์นี่คือเดี๋ยวรอจัดเต็มเลยน้ำทะเลต้องแบบว่าใสๆเดี๋ยว มาอาบในอ่างก็ดีนะ อันนี้หอยเชลล์ผมใช่ไหมครับ สุกแล้วใช่ไหมครับหรือว่ากำลังย่างครับเนี่ย อ๋อนี่ ก็น่ากินยิบเป่งเลย หอมมากหอมเนย อันนี้คือ อ๋อคือย่างแล้วก็วางพอมันเดือดๆก็เอาออกเนาะ มา ร้านนี้เด็ดกินริมเลครับริมเล ราคาไม่แรงด้วย เสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะไหมครับ แต่ว่าก็คือของส่วนใหญ่เขาก็ลงเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับอ๋อ ช่วงนี้ก็เลย ไม่ค่อยมีของเขาจะเอามาลงเสาร์อาทิตย์เขาจะเอาของมาเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะครับเราจะมาวันที่นักท่องเที่ยวไม่เยอะครับเราจะได้กินเต็มๆเพราะไม่งั้นแม่ค้าไม่ว่าง นี่ทุกคนดูใส่ถาดแบบนี้เต็มๆครับเดี๋ยวจะไปชิมใน ร้านนะครับ ได้แล้วนี่ สุดยอด น่ากินมาก1 กิโลนี่น่าจะหนักหอยเปลือกหอยประมาณสัก 6-7 ขีด แต่เวลาเราทำนี่คือเขามีเครื่องเทศให้ด้วยเห็นไหมครับทุกคน อร่อยมาก เนี่ย อันนี้มีหอย2 ตัว เนาะ นะ หอยมี2 ตัวเลย อร่อยมาก ลำ โอ้โอเคสุดจัด ลุงบอก
ป้า
ลุกเลยครับ นี่
เอาไอ้เลียวบอกให้เอากระมังครอบไอ้นั่นมาไม่เอาครอบให้เขา
อะไรครับ
กระมังขยะ
ระวังใส่หอยนะใส่จานนะครับ ล้างจานก่อน <laughs> ซัดหอยไปเป็นกระมังเลยอันนี้คือ signature ของวันนี้ครับ แนะนำเลยปลากระพงนึ่งมะนาวกินแบบเนื้อเด้งๆเลยดู เด้งจริงนะเนี่ยดู อุ้ยน้ำหก ร้อนๆเลยนะครับทุกคน เจ้าของร้านถามว่าเหนือหนาวไหมบอกว่าหนาวมาก แต่ที่ทะเลก็คือร้อนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มากแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปว่ายน้ำน่าจะแบบยิ่งกว่านี้ อืม อือหือ ร้อน เนื้อปลาเด้งมากมันสด มะนาวต้องมี1,000สุดมากอีกหนึ่งตอน นี่ดูทุกคนดูนะ ขอซัดเต็มๆในครึ่งตัวครับ กินได้หายยากเลยนะ แล้วอยู่ทะเลนานเดี๋ยวเราต้องดำน้ำในทะเลบ้างแล้วนะครับทริปต่อไป อืม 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 ใช่เลยครับสิ่งเราตามหาอยู่ โอเคเดี๋ยวเราจะ ไปเที่ยวกันต่อนะครับ นี่ ฝากร้านอาหารริมทะเลไว้นะครับมันเป็นตลาดชาวบ้านตลาดในตัว ชะอำนะครับ ใครสนใจก็แวะมาได้ครับมีของทะเลกินสดๆแบบนี้ตลอดนะครับ อืม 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 เพื่อนผมมาครับทุกคนเดี๋ยวจะเอาอาหารให้เพื่อนก่อนเฮ้ย เพื่อนมาโยนหัวปลาให้มันดิ เพื่อน ไม่สนใจเลยเพื่อนเนี่ยไปแล้วเอาโยนหัวปลาให้ต้องห่วงนะ เพื่อน มาถึงทะเลเดี๋ยวผมจะไปดูเขาหาปลานิดหนึ่งนะครับพอดีเขาน่าจะหว่านแหเลยไม่กล้าหาหอยแหละตรงนี้น่าจะเป็นปากอ่าวที่ น้ำเนี่ยมันเข้าไปเส้นทางที่ว่าสามารถนำเรือเข้ามาจอดได้แบบนี้เป็นเรือประมงเล็กๆนะครับไม่ได้เรือประมงใหญ่ ไปลมเย็นนะทุกคนโอ้โหสวยนะวิวริมทะเล คือกลางคืนถ้ามีไฟนี่คือก็น่าจะแหลมนะ โอ้มีไอ้นี่ด้วยสปีดโบ๊ทอะ ไปดูว่าเขาได้ปลาได้อะไรนะ ไปต่อ โอ้โห ตรงนี้คลื่นแรงครับทุกคน ตรงนี้ไม่ใช่โซนที่เขาชอบเล่นน้ำนะเราจะไปเล่นน้ำตรงนู้นนะครับ ตรงนี้นะคลื่นมันจะแรงแล้วน้ำมันจะลึกนิดนึงนะครับถ้าสมมติถ้าเป็นโซนที่เขาเล่นน้ำตรงฝั่งกันนู้น มีเครื่องเล่นเพียบเลย มีคนเพียบเลย เป็นนักท่องเที่ยว หนีเหนือ1 วันครับ โอ้โห นี่ครีมกันแดดต้องเข้านะ ดำอยู่แล้วต้องดำอีกเนี่ย เป็นต้องจิบ อะไรเย็นๆสักขวด นี่เราจะอาบครีมกันแดดครับทุกคน กลัวดำไม่พอไง คือมันต้องได้ไงมาที่ชายหาดคือเราจะไม่ยอม <laughs> เสียสิทธิ์ในการอาบแดด เราจะดำกลับขึ้นเหนือกันอีกครั้งครับทุกคน เอาขี้เกลือไปฝากคนทางนู้นครับ ไม่ดีนะแต่ก่อนขาดำขาขาวๆเริ่มดำแล้วนะแต่ก่อนมันรู้สึกเหมือนขาวกว่านี้นะ ตั้งแต่ใส่ขาสั้นไม่นี่คือเริ่มดำดีจังเลย ดูดิ มีความสุขมากเลย เขาก็นอนอาบแดดกัน ไม่เห็นใครเลยดูฝั่งนี้ นี่ เนี่ย ดูทางนี้ทีมงาน เราเหมาไว้หมดแล้วครับ เรากันไว้ <laughs> รู้สึกมันเมาแดดแล้วเมาคลื่นมันเนี่ย จะอ้วกอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักจะลงไปอาบน้ำครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ไปซื้อของที่อยู่ในตลาดสดเป็นของทะเล แล้วก็ของกินชาวบ้านทาง ภาคใต้ดีกว่า คือชะอำเนี่ยมันจะอยู่โซนภาคกลางโซนออกใต้ไง อยู่จังหวัดเพชรบุรี ส่วนชะอำเนี่ยมันก็จะเข้าหัวหินแล้วมันก็จะเข้าจังหวัดประจวบไง มันก็อยู่โซน ประตูสู่ภาคใต้เลยเนาะ คงไม่ได้ยินผมพูดหรอก ขึ้นมาแรงนะครับ เอาโอเคเดี๋ยวเรา รอเล่นน้ำแล้วก็เราไปกันนะครับทุกคน นี่ เดี๋ยวจะ ไปเดินตลาดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมาไม่เห็นทะเล ไม่เคยลงน้ำทะเลมานานแสนนานแล้ว ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกๆเลย หนาว หนาว น้ำเปียกดาก น้ำจะเปียกดากเอาครับ ขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ เอาขี้เกียจไปฝากคนที่นั่นก่อน น้ำเปียกด แล้วครับกลับได้เมื่อกี้โดนลูกเมื่อกี้ไป เดินตลาดดีกว่า เข็มไปแลบๆนี่ <laughs> ไปครับ <laughs> เข้าตลาดแล้วนะครับอันนี้เป็นตลาดที่ผมจะมาดูของที่จะซื้อกลับบ้านนะครับ ก็จริงๆก็เป็นตลาดนัดทั่วๆไปแหละ แต่ว่าของกินมันก็จะหลากหลายตรงที่มีของทะเลอะไรเงี้ย แล้วก็จะเป็นของพื้นเมืองตรงที่ผมเคยมาเดินนะ ลองดู ไปดูข้างในกัน ปลาดุกแล้วก็มีกบเว้ย ปลาส้มก็มี ผักก็เยอะมากเลย ไปดูพวกโซนที่เป็นพวกปลาดีกว่ามันจะน่าจะมีปลาทะเลปลาพวก ที่เป็นปลาน้ำจืดนะครับ ป๊อด นี่แหละอันนี้คือกุ้งนะครับ อ๋อนี่ปลาทูปลาโอ น่าไปทำกินนะครับเนี่ย สดๆเลยนะครับนี่คือส่วนใหญ่ก็คือขึ้นจากเรือแล้วเขาก็มาวางขาย อันนี้น่าจะประมาณ โลละ70หมึก อันนี้หมึกสดนะซื้อไปนึ่งมะนาวก็ได้นะครับ น่ากินมาก โอ้มีปลาด้วย ปูม้า มีไข่ด้วยว่าแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ ยังไม่เจอของทะเลจ๋านะครับเจอพวกหมูเห็ดเป็ดไก่ ปลา ที่ก็หาซื้อได้ตามบ้านเราแต่ที่นี่จะสดกว่า ขาหมู ที่นี่ก็จะขายแขวนอย่างนี้เลยตับนี่ก็จะยังไม่โทษทีครับซี่โครงก็จะทำเป็นเส้นๆปลาหมึกแห้งก็มีถุงละ100
เอาอะไรดีคะถามได้นะ
อันนี้เนื้อปลาอะไรครับ
อ๋อปลาไส้โตจ้ะ
อ๋อ
สุดยอดเนื้อปลาที่อร่อยที่สุดในทะเล
อืมจริงอ่ะ
อร่อยกับอีสีเคยกินอีสีไหม
เคยครับ
นี่อร่อยกับอีสีคูณอีกจะบอกให้
น่านแม่ค้าพรีเซนต์
ใช่ บอกเลยไม่โกหก
เอาไปทำอะไรกินครับเนี่ย
ไปแกงลูกชิ้นไปผัดชา
นี่ครับ ใช่ครับ
แกงลูกชิ้นผัดชาแล้วก็ผัดกะเพราได้จ้ะ
สวัสดีครับ ค่ะ ได้ครับ โลเท่าไหร่ครับ
อะไรอะ ไข่อะ
เปล่าครับอันนี้โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อโลละไข่อยู่108จ้ะเอา 107อ่ะประเดิม
ราคา ราบนะเอาสักโลก็ดีครับเอาโลนะครับ
ไปกินเถอะ
ค่ะ อันนี้ได้1 โลแล้ว
เดี๋ยวจะบอกว่า
โอ้ลุงนี้ซื้อมาเหมามาก็ดีใช่ไหม
ใช่อร่อยจริงๆ
อย่างนี้มันก้างมันเยอะไหมครับเนี่ย
ไม่มีกันนานๆจะมีสักอันหนึ่ง
อันนี้คือขูดแล้วใช่ไหมครับ
ขูดแล้วค่ะบางทีมันก็หลงมั่งอะไรมั่งเนี่ย
อันนี้
แต่อย่างนี้ปลาหวานปลาทูหวานจ้ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับอันนี้ก่อน
จ้ะจ้ะ
ปลาทูหวานแล้วนี่จะขายยังไงครับเนี่ย
ขายโลละ250เอา200จ้ะ
อ๋อ เอานี่โลนึงก่อนเนาะ
จ้า
ปลาทูหวานก็คือเราเรียกว่าปลาหวานนั่นเอง
ใช่ใช่
เดินดูต่อ ไก่ปลาทูก็มีครับที่ใกล้ทะเลนี้ก็มีปลาทูเนาะ ปลาเค็มก็มีครับ นี่น่าจะเป็นปลาอินทรีนะ เป็นพวกแกงพวกผักอย่างอื่นนะครับดูก่อน น้ำพริกก็น่าสนใจนะครับถ้ามาทางใต้นี่คือจะรสชาติอีกอย่างหนึ่งครับถ้าเป็นน้ำพริกที่เขาตำขายเนาะ ดูตลาด แม่ค้าก็แต่งตัวยิ้มแย้มแจ่มใส เดี๋ยวผมจะดูโซนที่น่าสนใจตรงอื่นนะครับที่เป็นของทะเลนะครับทุกคน อันนี้คือร้านขายข้าวนะครับที่เขาขายเป็นห่อไหมห่อละ5 บาท10 บาท มีข้าวหอมมะลิข้าวธรรมดาข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวเหนียวแม่ใส่เป็นห่อนี้เลยปกติเราจะเห็นเขาใส่กระติกแล้วก็เอามา วางแล้วก็ ตักใส่เป็นถุงแล้วแต่เราจะสั่งอ๋อนี่หุงสดๆเลย ร้อนๆเลย นี่เดี๋ยวดูตลาดกันจักหน่อยแน่ มีมะขามป้อมเลยครับมีเผือกมีมันแก้วมีมันด้วยเว้ยเฮ้ย มันส้มก็มี ผลไม้ขนุนเม็ดขนุนนี่ก็น่ากินครับแล้วก็มีถั่วและ ไม่ได้กินนะเดี๋ยวถามน้องก่อนอันนี้ถุงเท่าไหร่ครับเม็ดขนุน20นะครับโอเคพี่เอา1ถุงเนาะ จ่ายตังค์น้องก่อนครับมีข้าวโพดด้วยมีถั่วลิสงด้วย มะกอนี่กล่องเท่าไหร่ครับ นี่โอ้ร้านนี้มีผักที่อยากได้ครับ
เอาอะไรไหมคะ
มี ดอกอัญชันอันนี้ใบอะไรครับเนี่ย
อันนี้ผักปังจ้า
ผักปังนะ อันนี้คือดอกแค
อันนี้ดอกแค
ทำแกงส้มนี่อร่อยอันนี้
ขี้เหล็กค่ะ
อยากไปทำแกงมากเลยขี้เหล็กไข่ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขี้เหล็กถุงละ20 บาทจ้า
ถูกมาก โอเค
อะไรไหมจ้า
เอาขี้เหล็กถุงนะครับ อันนี้จะเป็นปลาน้ำจืดนะครับอันนี้จะเป็นปลานิลนะครับ ก็เยอะอยู่ปลาดุกอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนปลาทะเลนี่น้อยมากเลยนะครับทุกคน เล็งก่อนอันนี้จะเป็นกบเป็นปูและปูที่เขาดองไว้นะครับ น่าจะหมดแล้วอันนี้คือผมก็ได้ ของกินแล้วส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวออกจากตลาดดีกว่า นะก็ ชอบมากเลยผักไอ้ที่ผักขี้เหล็กแล้วเขาไปเก็บ ผักปังอะไรมาขายไม่ค่อยเห็นนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว แถวบ้านผมมีไหมผมอาจจะไม่เดินตลาดอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับโอ้นี่ไง เพิ่งจะมาขายเนี่ยอันนี้คือหมึกสดๆแล้วก็มี มันจะเป็นปลาอินทรีและ กุ้งก็มีครับอันนี้คือเพิ่งจะมาตั้งขายแม่ค้ากำลังจะเอาของลง ผ่านนะครับนะถือว่าได้เห็นแล้วนะก่อนออกจากตลาด อ่ะโอเคเรียบร้อย กลับนะครับ ครบแล้ว นะสตางค์ที่ผมใช้ครบงบ ไปครับ โอ้นี่มี ชุดผัดเผ็ดด้วยไว้มีพริกไทยมีกระชายมี นี่ น่าสนใจมาก อันนี้หน้าตลาดนะครับเดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับทุกคนนะ ได้ของแล้ว